อ่าสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ ร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผม คันนี้ปี สองพันสิบสามจดสองพันสิบสี่ นะครับผม หล่อๆเลยครับคันนี้ ท่อลั่นๆนะครับผม บังโคลนหลังกับครอบโซ่เป็นคาร์บอนนะครับ อืมครับ รวมรวมสวยนะครับมือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผม บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนนะครับ รถรวมๆสวยครับผม วันนี้ป้ายไม่อยู่ครับฝนตกป้ายปลิวครับ รวมๆสวยเนียนๆนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับผมถ้าตามปีก็ไม่เยอะนะครับ ไมล์น้อยๆก็ทำให้ได้ครับ เดี๋ยวฟังคลิปเสียงกันครับ เสียงสปริงนะครับมันสั่น ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ ไฟเลี้ยวหลังในตัวนะครับ คันนี้ใครหาอยู่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ ร้านออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม สภาพสวยๆครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับผม ระวังบุคคลแอบอ้างด้วยนะครับผม หล่อมากครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม รูปรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เพจเลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ